ช่วง หางจระเข้เห็นยังครับมันจะมีลายให้เห็นเลย
อืม อืม
หางจระเข้ ช่วงหางมันอ่ะ นี่เห็นยังครับสัน ครับ อันนี้ก็คือ เห็นแล้วใช่ป่ะจระเข้นี่เห็นเนี่ย
ครับ อันนี้
ลายมันจะเห็นยังเป็นธรรมชาติ
เห็นแล้ว อ่า
มันจะไม่เหมือนที่ปั๊มที่ปั๊มมันจะไม่เป็นธรรมชาติ
อืม
แต่จระเข้เราต้องการันตีนะว่าเป็นหนังแท้นะไม่ใช่หนังวัวไปขายเขาอย่างนั้นคือเป็นหนังแท้แต่ว่าเป็นหนังวัวงั้นไม่ได้
อืม
นั้นเขาเรียกว่าหนังปั๊มหนังวัว หนังวัวอัดลายจระเข้
อืม
ถ้าศัพท์ของเครื่องหนังจริงนะถ้าจระเข้
เอ๊ะ มันถ้าเกิดคนดูไม่เป็นมันดูตรงไหนครับว่าเป็นหนังแท้ของจระเข้หรือหนังปั๊ม
ความเป็นธรรมชาติคือเปรียบเทียบกันได้เลยชัดเลยอ่ะ
อืม
ถ้าจระเข้แท้เนี่ยคือมาตั้งเปรียบเทียบกับไอ้หนังอัดลายเนี่ยจะเห็นชัดเลย
อ่า ว่า
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันยังไงก็ไม่เหมือน แบบธรรมชาติทำไมผมถึงเน้นคำว่าธรรมชาติให้ดูลายธรรมชาติพวกนี้มันจะไม่เท่ากันหมดลายแบบ
อืม
แต่ถ้าอัดลายเนี่ยบางทีด้านนี้ก็เหมือนกันด้านนี้ก็เหมือน
อืม
ใช่ป่ะ
อืม
แต่พวกนี้เห็นเนี่ยแต่ละลาย คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกัน
อืม
คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกัน
อืม
ใช่ป่ะครับ จระเข้